สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวด่วนมาบอกนะคะ แบบประกันชีวิตธนทรัพย์ แปดสิบห้าทับห้า บริษัทประกาศแล้วว่า เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของการขาย นี่คือแบบประกันที่หลายคนชื่นชอบ เพราะจ่ายเบี้ยสั้นเพียง ห้า ปี แต่คุ้มครองยาวจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปี พร้อมทั้งมีเงินคืนตามกำหนด เหมาะสำหรับคนที่อยากเก็บออม บวก มีความคุ้มครองชีวิตไปพร้อมกัน และที่สำคัญสำหรับใครที่กำลังวางแผนลดหย่อนภาษีสิ้นปี แบบนี้ถือว่าเหมาะมาก เพราะจ่ายเบี้ยแล้วนำไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ด้วย ดังนั้น หากท่านที่ยังลังเล หรือคิดว่าค่อยทำทีหลัง ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะหลังจากเดือนกันยายนนี้จะไม่สามารถเปิดกรมธรรม์ใหม่ได้อีกแล้ว อย่าปล่อยโอกาสดีๆ แบบนี้หลุดมือไปค่ะ เพราะการวางแผนทั้งความคุ้มครองและการเงิน ต้องทำก่อนที่จะสายเกินไป
แบบประกันธนทรัพย์ แปดสิบห้าทับห้า มีเงื่อนไขการรับประกันดังนี้ หนึ่ง ระยะเวลาคุ้มครองถึงอายุ แปดสิบห้า ปี สอง จ่ายเบี้ยประกันเพียง ห้า ปี สาม อายุที่รับประกันตั้งแต่ หนึ่ง เดือนถึง เจ็ดสิบ ปี สี่ ทุนประกันเริ่มต้นที่ สามแสน บาท
ผลประโยชน์ตามกรมธรรม์เมื่อครบกำหนดสัญญา อายุ แปดสิบห้า ปี รับเงินคืน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทุนประกัน หากเสียชีวิตระหว่างสัญญา ปีที่ หนึ่งถึงห้า รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุนประกัน ปีที่ หก เป็นต้นไป รับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทุนประกัน หรือมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์ที่สูงกว่า นี่เป็นเพียงภาพรวมของผลประโยชน์หลักเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในภาพผลประโยชน์กันต่อ จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
ตัวอย่างเพศชายอายุ สี่สิบ ปี ที่ต้องการวางแผนลดหย่อนภาษีในปี สองห้าหกแปด นี้ และตั้งใจใช้สิทธิ์เต็มจำนวน หนึ่งแสน บาท เมื่อเลือกทำประกันแบบธนทรัพย์ แปดสิบห้าทับห้า จะเห็นผลประโยชน์ชัดเจนตามภาพนี้ค่ะ โดยในปีที่ หนึ่งถึงสี่ หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ครอบครัวจะได้รับเงินเอาประกัน หนึ่ง ล้านบาท หรือมูลค่าเวนคืนที่มากกว่า และตั้งแต่ปีที่ ห้า เป็นต้นไป คุ้มครองสูงขึ้นเป็น หนึ่งจุดสอง ล้านบาท รวมถึงเมื่อครบสัญญายังได้รับเงินคืนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทุนประกัน เท่ากับ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเต็มๆ
ในแบบนี้เราจะเห็นว่าช่วงปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก มูลค่าเวนคืนยังต่ำกว่าจำนวนเบี้ยที่เราจ่ายรวมไปทั้งหมด เพราะถือว่าเป็นการสะสมทุนประกันไว้ก่อน แต่ตั้งแต่ปีที่ เจ็ด เป็นต้นไป จุดคุ้มทุนก็เริ่มเกิดขึ้นทันทีค่ะ หมายความว่าถ้าลูกค้าต้องการเวนคืนตั้งแต่ปีที่ เจ็ด ขึ้นไป จะได้รับเงินคืนมากกว่าที่เคยจ่ายเบี้ยไปแล้ว และยิ่งถือยาวต่อไปมูลค่าเวนคืนก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นข้อดีที่ทำให้แผนนี้ ไม่เพียงแต่คุ้มครองชีวิต แต่ยังเป็นการออมระยะยาวที่คืนทุนได้จริง ยังไงหากต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อตัวแทนของท่าน หรือผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่าน หรือต้องการใบเสนอขาย โปรดแจ้งชื่อสกุลอายุ อาชีพ และเบี้ยประกันที่ท่านต้องการออม หรือต้องการลดหย่อนภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางเราจะรีบทำใบเสนอขายและส่งให้กับท่านพิจารณาต่อไป สำคัญนะคะ แบบประกันธนทรัพย์ แปดสิบห้าทับห้า ขายเดือนกันยาเดือนสุดท้ายนะคะ